วันที่6ค่ะครูปลูกวันที่2ครูมาดู โอ้โห ปรากฏว่างอกดีมากเลยค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นทุกต้นเลยค่ะ โอ้แสดงว่าพันธุ์ดีอยู่นะคะ เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้เอามาขยายพันธุ์ โอ้โห ขึ้นดีมากเลยค่ะ3 วัน วันนี้วันที่4ขึ้นดีเหมือนถั่วเลยเนี่ย โอ้โห จะได้กินผลไหมเนาะติดตามตอนต่อไปนะคะ โอ้โห ขึ้นทุกต้นเลย กำลังขึ้นค่ะ อันนี้ก็กำลังขึ้น ขึ้นดีมากเลย จะได้เป็นเมล็ดพันธุ์โอเคอยู่นะคะ เมล็ดพันธุ์โอเคใช้ได้อยู่ จะได้กินผลไหมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ บวบหอมยาวพันยาวค่ะบวบหอมพันยาว ลูกยาว โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ ขึ้นเกือบทุก ต้นกำลังขึ้นนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ครูทำเองเลย ภูมิใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะที่มันขึ้นค่ะ